โอ้โห
ชน
ไม่กลัวงูซะด้วย
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ ผมมีชื่อว่าชาตรีนะครับแล้ว คุณผู้หญิงมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ฉันมีชื่อว่านันทพรจ้ะ
อ๋อชื่อนันทพรเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
คือแล้ว กำลังจะไปไหนเหรอครับถึงถูกคนไล่ปล้ำมาแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะครับ
ฉันกำลังจะไปตลาดนะจ๊ะ
อ๋อจะไปตลาดเหรอครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
แล้ว ตอนนี้ยังอยากไปตลาดอยู่ไหม เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ
ยังอยากไปอยู่นะ
เหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
มีแบ่งไหมครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของวัน
ขอบคุณ พอดีว่าชาตรีเนี่ยเป็นน้องชายของพี่ศรีชน บ้านก็อยู่ในป่าแถวนี้เองเราอาจจะอยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะ
แต่แปลกนะฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยนะ
เราไม่รู้จักกัน บอกรัก
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
กระจก
กราบขอบคุณครับ
วันหนึ่งไม่รู้เท่าไร ส่งข้อความไปถามข่าวคราวว่าใจ ได้อ่านบ้างหรือยัง ตื่นขึ้นมาก็เอาแต่ซึ้งคิดถึงเธอไม่รู้กี่ครั้ง ใจก็ได้แต่หวังให้เธอเป็นเหมือน กัน
กอดติดเธอเหมือนกับเป็นนักข่าวเธอก็อย่าเพิ่งโมโห เพิ่งวางสายแล้วก็โทรก็โทร
เรามีโทรศัพท์กัน
เธอก็อย่าเพิ่งรำคาญ
ค่อยคุยไลน์กันนะ
คือฉันรักเธอได้แต่เพ้อถึงเธอทุกวันอย่าว่ากันที่ฉันทำแบบนี้
คำว่ารักมันก่อเหตุ
เดียวที่ก่อเหตุ
มันเลยเป็นเหตุหากเธอไม่ได้คนดี
นี้เธอไม่พ้นกลับออกมาทุกที
ไม่อยู่แถวนี้มาวงมาเวียนใกล้ๆเธอ รักหมดใจไปไหน ไม่เป็น
สัญญานะ
สัญญาจ้ะ
จะหลอกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รังเกียจ อยากจะรู้จักให้มากกว่านี้ จะรังเกียจกันหรือเปล่านันทพร
เป็นคนดีหรือเปล่าล่ะ
คนดีอยู่แล้
จริงเหรอ
ให้อยู่เฉยเป็นไป ได้ยากบังเอิญว่าคนมันจริงใจ
จริงใจจริงนะ
ฝากความรักไปกับช่อดอกไม้หวังว่าเธอคงเห็น
อยากสบตากับเธอเท่านั้นมันไปหาถึงเช้าถึงเย็นถ้าไม่รักคงไม่เป็นขนาดนี้
คำว่ารักมันก่อเห
คำเดียวที่ก่อเห
ตุ มันเลยเป็นเหตุห่างเธอไม่ได้คนดี
ตุ นี้เธอไม่พ้นกลับออกมาทุกที
เมื่ออยู่แถวนี้มาวนมาเวียนใกล้ๆตา
พูดจริงนะ
รักหมดใจไปไหน ไม่เป็น
สัญญานะ
ออกจากบ้านวันแรกนะ ก็ได้แฟนซะแล้ว
อะไรเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
แล้วก็ได้คนคุยแล้วไง เอาแล้ว แบบนี้พี่สาวก็จะว่าหรือเปล่า
ไม่ว่าแล้วจ้ะพี่สาวไปก่อนใครเลย
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับพี่น้อง คืนวันพรุ่งนี้แดนเซอร์ชุดนี้ไม่ใช่ขอบอก นี่ครับ เฮ้ย
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บ ก็เลยขยับเข้าไปชิดเธอ
นี่ครับ
หัวใจและกระโดดยับความสวยน้องนั้นจับใจพี่เป็นเฉลยไม่ยอมก็บ้าแล้วจอดไม่ตรงจ้าก็ปล่อยไปเลยตามเลย
เธอชวนเข้าโรงหนังก็ได้ที่นั่งอลบมุมดีเลยหนังชายเป็นหนังผีฉันต้องละตาปีก็น่ากลัวจังเลย
ไปดูหนังกันดีกว่า
มือใครก็ไม่รู้จับจนขนลุกสู้เลยปล่อยไปเลยตามเลย
หนังกลางแปลงนะ เลยชวนไปฟังเพลงจังหวะคลื้นเครงสนุกจังเลย
นะ
แสงไฟสลัวสลัวน้องไม่ต้องกลัวเพราะยังไม่คุ้นเคย
เขาก็ทองแก้มฟัดฉันไม่กล้าสลัดเลยปล่อยไปเลยตามเลย
นี่ครับแดนเซอร์ชุดนี้พรุ่งนี้ตั้งเก้าอี้ครับ
ยินยอมนะก็ยอมเขาเพราะความหล่อเรามันโดนใจจริงเอ่ยไม่ได้ว่าใจง่ายฉันยอมถวายว่าใจสังเว
ไม่มีอะไรนะจะให้เสียขอไม่ได้ก็เคลียร์ก็ปล่อยไปเลยตามเลย
ย
ใจปั๊บ ก็เลยขยับเข้าไปชิดเลยหัวใจและกระโดดยับความสวยน้องนั้นจับใจพี่เป็นเฉล ยไม่ยอมก็บ้าแล้วจอดไม่ต้องจ้าก็ไปไปเลยตามเล
จริงนะ
ย อันนี้ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บ ก็เลยขยับเข้าไปชิดเฉยหัวใจรักและโดนนับมาใส่ดอกนั้นตับใจพี่เป็นเหล็กเฉลยชอบมาไม่ยอมก็มาแล้วจอดไม่ต้องจ้าก็ไปไปเลยตามเลย
จริงอะ เธอชวนเข้าโรงหนัง ก็ได้ที่นั่งอลบมุมดีเลยหนังชายเป็นหนังผีฉันต้องหลับตาปีก็น่ากลัวจังเลยมือใครก็ไม่รู้จับจนคนโลกโซ่เลยไปเลยตามเลย
เลยชวนไปฟังเพลงจังหวะคลื่นเพลงอ่ะสนุกจังเลยแซวไปตะลุตะลัวน้องไม่ต้องกลัวเพราะยังไม่คุ้นเคย
จริงนะ เขากอดหอมแก้มฟัดฉันไม่กล้าสลัดเลยปล่อยไปเลยตามเลย อายด้วย ยินยอมนะก็ยอมเขาเพราะความหล่อเรามันโดนใจจริงเอ่ยไม่ได้หวั่นใจง่ายฉันยอมถวายว่าใจสังเวย
มีอะไรจะให้เสียคุยได้ก็เคลียร์ก็ไปไปเลยตามเลย
ก็ปล่อยไปเลยตามเลย
ขอบคุณครับเสียงปรบมือมอบให้ ชมการแสดง